การเห็นเพื่อละอวิชชาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจึงจะละอวิชชาได้วิชาจึงจะเกิดขึ้นพิขุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งตาโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชาได้วิชาย<อ>่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขูวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจกักขูสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิข ay ay. ดขึ้นเพราะจากขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นพิกคุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งหูโดยความเป็นของไม,ม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนาหรืออทุกข,ขมสุข,ขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นพิกุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจมูกโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งคณะวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งคณะสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นพิกุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลิ้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกข,ขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นพิกุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐพพาทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายะสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นพิกุเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งใจ โดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งทำทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เทีย่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นอิขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แลย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้น